เซซิเลียชิฮาน เด็กหญิงอายุเพียงสี่ขวบ คือผู้รอดชีวิตราวปาฏิหาริย์เพียงคนเดียวจากอุบัติเหตุอันน่าเศร้าในครั้งนี้ เธอถูกพบคว่ำหน้าส่งเสียงร้องไห้อยู่ใต้เบาะที่นั่งของเธอ โดยที่เธอยังคงคาดเข็มขัดนิรภัยอยู่ และได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเพลิงไหม้ กะโหลกศีรษะแตก กระดูกไหปลาร้าและขาซ้ายหัก แต่ที่เลวร้ายที่สุดก็คือ เธอต้องสูญเสียครอบครัวทั้งหมดไปในคราวเดียวกัน เมื่อทางพ่อ แม่ และพี่ชายวัยหกขวบร่วมเดินทางไปในเที่ยวบินมรณะนี้ด้วย กลายเป็นบาดแผลฉกรรจ์ไม่เพียงแต่บนร่างกาย แต่ยังส่งผลกระทบต่อจิตใจ คอยย้ำเตือนให้เซซิเลียต้องจมอยู่กับความรู้สึกผิดและโกรธว่าเหตุใดเธอจึงรอดชีวิตมาได้เพียงคนเดียว โศกนาฏกรรมในครั้งนี้ถูกสรุปว่ามีสาเหตุมาจากความผิดพลาดของนักบิน เมื่อเทปบันทึกการสนทนาในห้องนักบินเผยให้ทราบว่า ลูกเรือไม่ได้ทำการ checklist ใน